สาวพอพานรายงานข่าวจ้ายินดีต้อนรับน้องเพน
โอ้ ลุกรับ ระหว่างรอรถจ้า วันนี้จะไปเยี่ยมบ้านพี่ละออนะคะ ก็ได้เจอร้านขนมปังนะคะ แต่เราอยากซื้อตรงนู้นไก่ ทุกวันพุธนะคะจะมีไก่ ไก่ย่าง อยากไปซื้อแต่ก็กลัวรถมานะคะ ทุกวันพุธนะคะ จะมีไก่ย่างกับหมูเยอรมันนะคะ ขาหมูเยอรมันตรงนู้น เพราะว่าซื้อเสร็จแล้วเราก็ต้องวิ่งมา กลัวไม่ทันรถนะจ๊ะ ห้านาที สี่นาที แต่เราก็มีของฝากไปแล้วจ้ะ นี่เรามายืนรอรถ มานั่งรอรถสายแปดสี่ไปบ้านพี่ละออจ้ะ วันนี้ก็เป็นแขกเชิญ เหลืออีกสิบนาที รถจะมาได้ถ่าย ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชม ค่ะ รถเมล์ก็จะวิ่งนะคะ จะมาพูดถึงการ ขึ้นรถเมล์ที่นี่ รถประจำทางที่นี่นะคะ เขาก็จะมีตั๋วรายปีรายเดือน แล้วก็ซื้อตั๋วบนรถจ้ะ จะไม่มีกระเป๋ารถเมล์เหมือนบ้านเรานะคะ นู่นจะที่ซื้อตั๋ว บริษัทซื้อตั๋วอยู่ด้านหน้านู่น คือจะไม่มีคนเก็บกระเป๋า คือไม่มีกระเป๋าคืออะไรนะ กระเป๋ารถเมล์เหมือนบ้านเรานะคะ เพราะว่า ใช้ความเชื่อใจกันค่ะ บางคน ถ้าลืม ตั๋วมาลืมกระเป๋ามา โดนตรวจนี่ก็โดน ถ้าไม่มีนี่ก็โดนปรับนะคะ หกสิบออยโลก็บ้านเราก็เกือบพันสองนะจ๊ะ แล้วก็ ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยตรวจนะจ๊ะ ไม่ค่อยโดนตรวจสักเท่าไหร่ของเราเป็นตั๋วรายปี ตั๋วรายปีก็ขึ้นอยู่ที่ ห้าร้อยฝา ก็เกือบสองหมื่น สองหมื่นฝาบ้านเรานะคะ เคยลืมตั๋วไหม เคยลืมจ้ะ แต่โชคดีที่ผู้ตรวจไม่เจอวันนั้น ก็ใจจดใจจ่ออยู่เหมือนกัน เวลาที่เราเปลี่ยนกระเป๋า กระเป๋าสะพายบางทีก็ตั๋วรถก็จะอยู่ในนั้น เดือนหนึ่งก็จะเห็นคนตรวจตั๋วประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ แต่ก็เห็นคนโดนปรับอยู่บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะ พอดีนั่งรถ รถเมล์สายแปดสี่ค่ะ พอดี ก็จะออกชานเมืองมาหน่อย เราต้องโชว์บัตรก่อนขึ้นนะคะ หน้าประตู ก่อนขึ้นนะคะ ไม่เหมือนรถในเมือง รถ เอ่อ รถรางนะคะ แล้วก็ เออ จ้ะ ส่วนบริการนั้นดีมากเลยค่ะ รถสายแปดสี่ที่นี่ คือถ้าคนแก่นะคะ นั่งรถเข็น เขาก็จะมี เอ่อ มีบันไดนะคะ <laughs> เจอพี่ละออคนสวยโบกมือแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยลมแรง เดินเลยป้ายมา มาหนึ่งสองป้าย <laughs> พี่ก็โบกมือบ่อยๆ ปุ๊บปั๊บ
สาวบัวพานรายงานข่าวจ้ายินดีต้อนรับน้องเพน
คำค่ะ บ้านพี่
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไปจ้าไป
รายงานข่าวสารก็เลยก็เลยมีเพื่อนอยู่ตรงไหนฝรั่งอยู่ตรงไหนหรือว่าใครกลุ่มไหน อย่างกลุ่มยิมนาสติกเนี้ยพี่ก็ทำปอเปี๊ยะไปให้พวกเขา กลุ่มเดินพวกนี้นะ
จ้า ข้าวหลามนะจ๊ะทำมาฝากคุณพี่ละออเขา
โอ้ ย
พี่เขาก็โหดูดิ กับข้าวเพียบแล้วเราจะทานกันหมดไหมคะเนี่ยขนมจีน
ปอกราบ
ปอเปี๊ยะเอยแล้วก็น้ำยา เราก็จะฉลองด้วยไวน์นะคะ แก้วหนึ่ง
แล้วก็เราเรามีหมูสะเต๊ะด้วยนะ
ไม่ต้องเตรียมเยอะค่ะ เดี๋ยวพี่จะเหนื่อย
ไม่ไม่เตรียมเยอะแต่ว่าแต่ก่อนแต่ก่อนหน้านี้พี่ก็จะมีผัดหมี่โคราช
หมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะนี่ท่านผู้ชิมเขาชมหรือยังคะ
ใคร
ท่านผู้ชิมอ่ะ
โอ้โหติดอกติดใจ
เหรอคันนี้งานเข้าแล้วพี่
งานเข้าสบายสบายนะเพน
จ้า
ครูอีทอย่างเงี้ย
ขนมจีนจ้านี่ปอเปี๊ยะ จ้า น้ำยาปลา อะไรคะพี่
แซลมอน
แซลมอนโอ้
อืม
เดี๋ยวนะ
อือฮึ
นี่ค่ะของคนโคราชอุ้ยใส่ลูกชิ้น
อือฮึ อือฮึ
อืมลูกชิ้นอะไรคะเนี่ยพี่
อันนี้ลูกชิ้นปลา
อ๋อจ้ะ
อันนี้ลูกชิ้นหมู
อ๋อทั้งปลาทั้งหมู
เต็มที่ค่ะสเต๊ะนี่มีอาจารย์
โอ้ยกับน้ำจิ้มนี่
น้ำจิ้ม
แซ่บหลายๆเด้อมาทานข้าวกันจ้า
ค่ะ อร่อยอร่อย
แถมผักแก้มนะจ๊ะเต็มที่
อืมเต็มที่